สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นการทดสอบรถนะครับ เวฟร้อยครับ ลูกเชียร์ชักเดิมวาล์วเดิมนะครับ เตอร์สิบสี่สามสี่ครับ มาดูกันนะครับว่าความเร็วจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้เนี่ย